สวัสดีครับคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก่อนที่เราจะไปแจกของฟรีนะครับก็ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจแล้วก็จะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคนะครับวันนี้จะมาแจกของฟรีนะครับก็อยากจะบอกไว้ก่อนเลยว่าของฟรีเนี่ยนะครับเป็นของจีนอีกแล้วนะครับจีนแจกเยอะจังวะโอเคนะครับก็นะครับมีทั้งหมดประมาณห้าชิ้นนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นนะครับผมอ่าชิ้นแรกนะครับเป็นกระเป๋านะครับ Explorer Backpack นั่นเองนะครับผมผมไม่อยากอ่านคำนี้นะครับเดี๋ยวจะมี นักวิจัยนักฉลาดอะไรสักคนใน YouTube บอกว่าผมอ่านผิดนะครับเพราะงั้นผมก็ไม่อ่านดีกว่านะครับผมโอเคนี่นะครับเป็นกระเป๋านักเดินทางนักสำรวจนักออกผจญภัยนักอะไรสักอย่างเลยนะครับไม่ต้องบอกนะครับว่านักอะไรโอเคนะครับก็มีจรวดติดข้างหลังด้วยรับเลยนะครับฟรีนะครับสัปดาห์นี้เท่านั้นนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็ Destination Moon and Star จุดหมายปลายทางอยู่ที่พระจันทร์และดวงดาวนะครับอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า ดาวเนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายของฉันก็คือการเดินทางอ่ะเออเฮ้ยผมเท่อย่างไรข้างบนแล้วว่าไม่เกี่ยวกันเลย limited สัปดาห์นี้นะครับก็เลยสัปดาห์นี้ก็น่าจะไม่ได้นะครับผมรับเลย อ่า หมวกนะครับของ Has Explorer นะครับก็เป็น นักสำรวจอีกแล้วทำไมสำรวจเยอะจังวะโอเคไม่เป็นไรนะครับ week นี้เหมือนจะเกี่ยวกับอวกาศนะครับผมอ่ามาถึงที่เด็ดแล้วนะครับอันนี้นะครับผมทรงผมนะครับแม่เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงแม่ใช่เลยโอ้โห ย้อมแมวขายย้อมแมวขายดูดู Roblox ทำงี้ได้ไงไม่เป็นไรครับก็ รับไปเลยนะครับผม อันสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นแว่นนะครับโคตรเท่เลยว่ะแว่นเหมือนเราอยู่ตรงชายหาดเลยนะครับลองใส่กับพวกชุดแบบ ชุดชายหาดดูอะเออเหมือนใส่บ็อกเซอร์อะไรเงี้ยใส่แว่นเนี่ยผมว่าเฟี้ยวเลยนะอารมณ์ประมาณแบบ อ่าสามช่าเกี่ยวไหมวะไม่เกี่ยวหรอกโอเครับไปเลยนะครับก็มีทั้งหมดเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็คุณผู้ชมถ้าคนไหนเอาไม่ได้หรือมีคำถามอะไรก็เมนไว้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับลิงก์ข้างบนนะครับที่อยู่ใต้คลิปนะคือลิงก์ของนะครับส่วนลิงก์ด้านล่างจะเป็นลิงก์ Discord ผมนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับหรือว่าเข้ามาคุยเล่นก็ได้นะครับคนในคนใน Discord เนี่ยประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับก็ friendly กันทั้งนั้นเลยนะครับสามารถคุยได้นะครับผมแต่ว่าทำผิดกฎก็พอนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆที่ดูจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดการเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับของฟรีใครก็ชอบนะครับถ้าอยากได้ของฟรีอีกก็กด sub ไว้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ